สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ประเทศไทยบ้านเราก็เริ่มมีการจัดเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะคะ มีการเปิดให้เล่นน้ำสงกรานต์แล้วตามจุดจัดงานต่างๆ คาดว่าน่าจะดับร้อนของอากาศในเมืองไทยกันได้บ้าง และในเช้าวันนี้เองค่ะ กรุงเทพมหานครก็มีข่าวว่าค่าฝุ่นละอองที่เป็นมลพิษสูงเกินกว่าค่าปกติ ท่านผู้ฟังที่อยู่ในกรุงเทพก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะช่วงนี้นอกจากนักท่องเที่ยวที่แห่กันมาเล่นสงกรานต์ โดยเฉพาะในกรุงเทพที่เป็นจุดหมายหลักของคนทั่วโลก ก็ยังมีเรื่องของฝุ่นละอองที่เป็นมลพิษ แล้วก็โควิด ที่แม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีข่าว แต่ก็ยังไม่ได้หายไป ดังนั้นขอให้เล่นสงกรานต์อย่างสนุกสนานด้วยความระมัดระวังกันนะคะ และในคลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปของชาวต่างชาติที่ทั้งคู่นั้นเขาก็ได้มาเที่ยวประเทศไทยเป็นครั้งแรก โดยหัวข้อคลิปของเขาก็น่าสนใจมากค่ะ แอดจึงนำมาฝากท่านผู้ฟัง
And, uh, we're headed to the B T S right now to get to our destination. First time actually riding the B T S. So we'll take you along with us to buy our first B T S ticket.
เขาได้เกริ่นว่า นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้มาเที่ยวที่ประเทศไทย และได้มาสัมผัสประสบการณ์ในประเทศไทย ซึ่งก็ทำให้ทั้งคู่เข้าใจได้ทันทีว่าทำไมหลายๆคนถึงชอบมาเที่ยวประเทศไทย คลิปนี้นะคะถูกแชร์โดยเจ้าของคลิปในช่อง Showy Travel ท่านผู้ฟังสามารถเข้าไปติดตามคลิปอื่นๆของทั้งคู่ได้ค่ะ เปิดคลิปมาเขาก็บอกว่ายินดีต้อนรับทุกท่าน ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่กรุงเทพ และก็ตื่นเต้นมากๆ นี่เป็นวันแรกหลังจากที่พวกเขาเดินทางมาถึงกรุงเทพ ในการออกสำรวจสถานที่ เรากำลังจะไป บี ที เอส และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเขาจะลองนั่ง บี ที เอส ที่นี่ พวกเขาซื้อตั๋วและขึ้นมารอรถ แต่ก็พลาดรถไฟขบวนล่าสุด แต่ขบวนถัดไปใช้เวลารอเพียง สี่ นาที ทั้งสองขึ้นรถไฟมาลงที่สถานีชิดลม พวกเขาเดินหาร้านแลกเงินอยู่ในอาคารเกสรวิลเลจ ระหว่างนั้นก็คุยกันว่าห้างที่ประเทศไทยหรูมาก หลายๆคนที่เคยมาบอกว่ากรุงเทพมีห้างสรรพสินค้าเยอะมาก เมื่อเดินออกมาจากเกสรวิลเลจก็เจอกับสกายวอล์ก ทั้งสองคนบอกว่านี่มันสะดวกสบายมาก ทางฝั่งซ้ายของพวกเขาเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เดินไปอีกสักพัก ฝั่งขวาจะเจอกับห้าง
Big C right now, honestly, we had to leave.
บิ๊กซี ทั้งสอง เดินเข้ามาในห้างบิ๊ก
There's just so many things to buy, so many things to look at.
ซี
We had to kind of get away from all of this temptation.
Yeah.
We gotta go explore other places. And this is only our first day. My gosh, it's so exciting. <laughs>
I know. We have to come back and do all of our shopping here, I think.
We have to, yeah, yeah.
Yes.
It's crazy. We saw a bunch of people, like I mentioned earlier, like they have suitcases.
พวกเขาแวะซื้อชาไทยที่ร้านชาแห่งหนึ่ง และก็ดูตื่นเต้น เพราะนี่เป็นครั้งแรกในการลองชิมชา ไทย
A little bit more on the sweeter side. I mean, how do you guys like your drinks? Do you like it more on the sweeter side, or would you rather taste a little bit more of the tea? Very first day.
ดูเหมือนเขาจะสั่งมา ผิด
Uh, we're headed.
หนึ่งเมนู ด้วยการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน แต่สุดท้ายก็ลงความเห็นว่ารสชาติดีทั้งสองแก้ว จากนั้นทั้งสองคนก็เดินเข้ามาในห้างแล้วเจอกับร้านแลกเงินพอดี ทั้งคู่แลกเงินเป็นจำนวนหนึ่งร้อยดอลลาร์ ก่อนจะเดินมาดูของในโซนซูเปอร์มาร์เก็ต ระหว่างเดินดูสินค้าตาม shelf ก็มีพนักงานเชียร์สินค้า ยื่นสินค้าจำพวกของกินขนาดทดลองให้ลองชิม พวกเขารู้สึกทึ่งกับสินค้าในไทย
Hmm.
Whoa, whoa, smells good.
This one's really good. Uh, one ninety-nine for this one.
Ah, one ninety-nine.
Ah. Okay, okay. So is it same size?
Oh,
ขนมที่นี่มีหลากหลายรสชาติ
oh no.
พวกเขาเดินดูสินค้าเรื่อยๆ บาง shelf ก็มีสินค้าตัวอย่างให้ชิม ก่อนจะเดินมาเจอกับบูธตัวอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูป ทั้งสองคนแวะชิมแล้วบอกว่ามันอร่อยดี จากนั้นก็เดินข้ามฝั่งมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ และเดินขึ้นมาที่ชั้นเจ็ดเพื่อไปยังศูนย์อาหาร พวกเขาเลือกเป็นร้านข้าวแกงที่มีลูกค้าต่อแถวยาว เพราะตามความเชื่อร้านที่มีลูกค้าเยอะ อาหารต้องอร่อย อาหารที่พวกเขาเลือก
And people here are so nice.
มีรสชาติเผ็ด แต่กลมกล่อมอร่อย
Like, everyone keeps continuously
นี่เป็นอาหารไทยมื้อแรกของพวกเขา
to like provide samples
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ย้อนกลับมาที่บิ๊กซี เพื่อซื้อขนม
So we're leaving Big C right now.
ก่อนจะ กลับที่พักและทิ้งท้ายไว้ว่าวันนี้เป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวในประเทศไทยวันแรก
Leave. Look at.
ซึ่งมันยอดเยี่ยมมาก
Kind of get away from all of this.
นี่ก็เป็นเพียงวิดีโอส่วนแรกนะ คะ
We gotta go explore
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามวิดีโอเที่ยวไทย
places.
part อื่นๆได้ทั้งช่องของทั้งคู่ ตามที่แอดได้กล่าวไว้ต้นคลิปค่ะ เพราะว่าประเทศไทยนั้น
We have
มีศูนย์การค้าที่ทันสมัย โดยเฉพาะในกรุงเทพ
people
ที่มีห้างสรรพสินค้ามากมาย
they have
รวมถึงอาหารที่น่าทึ่ง สิ่งนี้เองที่ทำให้ทั้งสองเข้าใจแล้วว่าทำไมหลายๆคนชอบมาเที่ยวที่กรุงเทพประเทศไทย ซึ่งคลิปนี้นะคะก็มีผู้ที่ชมคลิปเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไว้ค่ะ อย่างความคิดเห็นนี้ค่ะ เขาก็บอกว่า ฉันมาจากมาเลเซีย หากคุณได้ไปเที่ยวในประเทศไทย คุณต้องลองผัดกระเพรา ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันกำลังจะไปกรุงเทพอีกครั้งในเร็วๆนี้ เป็นครั้งที่สี่แล้ว ส่วนความคิดเห็นนี้เป็นเชิงแนะนำค่ะ เขาบอกว่าลองฝึกพูดภาษาไทยด้วยสิ สนุกดีนะ ความคิดเห็นต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเครื่องดื่มในประเทศไทย ส่วนมากจะใส่น้ำแข็ง เพราะว่าอากาศข้างนอกมันร้อนมาก ส่วนความคิดเห็นนี้ค่ะ เป็นของคนไทย เขาก็พูดเชิงแนะนำเมนูให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้นะคะ ที่เขาเนี่ยเพิ่งจะมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกว่า ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย เขาแนะนำเป็นเมนูส้มตำไก่ย่าง ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นการกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวคนนี้ค่ะ ซึ่งความคิดเห็นที่แอดหยิบยกมานะคะ ก็เป็นความคิดเห็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปต้นฉบับแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ในเครดิตข้อมูลที่เพิ่มเติมค่ะ หวังว่าท่านผู้ฟังนะคะ จะมีความสุขในการรับฟังเรื่องราวที่แอดนำมาแปลให้ฟังค่ะ และก็ขอให้นักท่องเที่ยวทั้งสองคนนี้ที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยครั้งแรก เที่ยวไทยด้วยความสนุกสนานและได้รับประสบการณ์ดีๆกลับไปค่ะ ถ้าชอบคลิปที่แอดนำมาแปล อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดี ค่ะ
Okay, let's go.